ทุกคนในที่ทำงานรับผิดชอบต่อการรักษาสภาพแวดล้อมในการทำงานให้ปลอดภัย ดังนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรรู้ว่าจะต้องทำอะไรหากคุณคิดว่าสถานปฏิบัติงานของคุณไม่ปลอดภัย หากมีสิ่งใดในที่ทำงานของคุณที่อาจเป็นอันตรายหรือทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ คุณต้องบอกกับเจ้านายของคุณ เป็นความรับผิดชอบของพวกเขาที่จะซ่อมแซมสิ่งที่ไม่ปลอดภัย เพื่อให้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใดอีก บางครั้งอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นในที่ทำงาน หากคุณได้รับบาดเจ็บ คุณควรแจ้งอาการบาดเจ็บของคุณให้นายจ้างทราบ และเข้ารับการรักษาหากคุณต้องการ นายจ้างของคุณควรบันทึกการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องหารือเรื่องความปลอดภัยในสถานปฏิบัติงานของคุณ การหารือสามารถทำกันได้ในการประชุมทีมงาน หรือการสนทนาตัวต่อตัว นายจ้างของคุณควรทำงานอย่างใกล้ชิดกับคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บในงานประจำวันของคุณ ตอนนี้มีข้อมูลทางออนไลน์เป็นภาษาของคุณแล้ว กรุณาเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ www.worksafeinfo.com.au.